สวัสดีครับพี่บี
สวัสดีครับเอิร์ธ
มีเรื่องจะปรึกษานิดนึงครับพี่
มีเรื่องอะไรว่ามาเลยน้องยกเว้นเรื่องเงิน
ผมเห็นพี่เป็นกูรูเรื่องหญิงไง
อ่ะไม่
เลย
บอกใครบอกใครบอก
มีหลายคนเขาบอกมาพี่
เออ
อยากจะปรึกษาอย่างนี้นิดนึงครับว่าหน้าร้อนนะพี่
เรื่องอะไรครับ
จะพาหญิงไปเที่ยวทะเล เตรียมตัวไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างหน้าร้อนนะครับ ผู้หญิงเนี่ยนะกลัวสองอย่าง
อะไรบ้างพี่
กลัวแดด
แดด
กลัวพวกแมลง
แมลง
แต่เดี๋ยวนี้ในทะเลบางที่มันจะมีพวกตัวปึ่งตัวอะไรพวกนี้
อ่า ตัวเปิ่งครับครับ
เราก็ต้องเตรียมอย่างแรกต้องมี sunshade
ฮะ Sunshade
sunshade
เป็นครีมป่ะพี่
เฮ้ย sunshade คือ นี่ ของ Coleman ตัวใหม่เนี่ยคือแค่นี้ พื้นที่กระชับมากสำหรับประมาณ2คนครับกางมาปั๊บ มี ground sheet ในตัว
อ๋อ
และเสร็จแต่ละมุมเนี่ยมันสร้างมาสุดยอดนะมีสมอบกเสร็จแล้วเนี่ย มีแต่ละมุมมีถุงทรายให้ใส่ทรายเพื่อไม่ให้มันปลิว
อ๋อ
ทีนี้ปุ๊บก็เป็นอุปกรณ์กันแดด
ฮะ
ขนาดกระชับประมาณ2คนใกล้ชิดใกล้ชิด
สองคนพอดี สองคนโอบ
สองคนพอมีที่วางขนม
ขนม
cooler ชิล
โอเคครับ ครับ
แล้วอีก อุปกรณ์เสริมอีกอันหนึ่ง
อะไรครับพี่
ร่ม Coleman
ล่ม
ในกรณีที่แดดโอ้โหแรงมหาศาลไม่สามารถต้านไอ้ sunshade ไม่สามารถต้านทานได้เอาร่มเสริมปักเข้าอีก
อยู่
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการแล้วร่มเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่ง
กัน
นี่
กระติก Coleman
ไม่ใช่
ฮะ
นี่ครับฐานร่ม
ฐานล่มครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันสร้างมาให้เป็นเบาๆ
ฮะ
แต่มันเป็นฝั่งน้ำเสร็จแล้วเนี่ยหนักปุ๊บใส่น้ำเข้าไป
ฮะ
ปึกจึก นิ่ง
อ๋อฐาน
พายุก็เอาไปไม่ได้
ใส่น้ำปั๊บ
ใส่น้ำเข้าไปปุ๊บหนักใช่ไหม
ด้ามล่มเสียบปักเข้าให้ครับผมโอเคครับ
ปากเข้าไป นะครับผม อุปกรณ์มีอะไรกัน
หญิงน่าจะชอบพี่
นี
ดูแลว
่ ปั๊บ
<laughs> อะไรพี่ อะไรพี่
เต็นท์ห้องน้ำ
อ๋อฮะ
เต็นท์ที่เต็นท์อาบน้ำ
ครับ
เปลี่ยนเสื้อเข้าห้องน้ำทำอะไรกระจุกกระจิกที่มันประเจิดประเจ้อในกรณีที่แบบว่าชายหาดที่มัน isolate หน่อย
อ๋อ ฮะ
ใช่ไหมเราก็ไม่ประเจิดประเจ้อ แล้วก็คุณผู้หญิงก็จะสามารถรู้สึกปลอดภัย
ครับ
นะครับนี่ครับเห็นไหม เสร็จมาแล้วปุ๊บมันจะเป็นห้องสำหรับ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เอาเป็นห้องน้ำเล็กๆก็มี
ไม่น่าเชื่อพี่
ห้องส้วม Coleman ก็เป็นส้วมได้เลยครับผม
ไอ้ยา
ห้องอาบน้ำได้เลยครับผมมีอะไรอีกนะอุปกรณ์
ครับ
เอ๊ะมีที่บอกแล้วผู้หญิงเขาไม่ชอบกลัวแมลงนี่คือ sunshade อัน ที่มีมุ้งด้วย
มีมุ้ง
นะกรณีที่เรา จะยืดเวลาดูพระอาทิตย์ตก ฟังมาขณะพระอาทิตย์ตกปุ๊บเนี่ย มียุงไหมมียุงครับผมป้องกันยุงแต่ขณะเดียวกันเรายังดูดดื่มกับบรรยากาศที่แมนโรติก
มี โอ้โห erotic
เอ้ย โรแมนติก
อ่ะโอเคครับโรแมนติกพี่ครับ
ใช่นะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นไงบ้างมีเมื่อเรากางมาปุ๊บมันจะเป็นเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยมีมุ้ง ในขณะเดียวกันปุ๊บเนี่ย ก็มีผ้าข้างในปิด
อ๋อ
ได้ครับผม ทีนี้เราปุ๊บเราจะนอน ริมทะเลลมเย็นๆแต่ว่าไม่มียุง
พี่ว่านอนดูดาวได้นะพี่
นอนดูพระจันทร์พระอาทิตย์ตกน้ำดิ
อ่าฮะ
ฮะนอนดูพระอาทิตย์ตกน้ำปุ๊บแมนโรติกมาก
โรแมนติกพี่
อ๋อเหรออ๋อเสริมอะไรอีก เก้าอี
เก้าอี้
้พับของ Coleman นี่ก็โหเจ๋งมากนะ ป้าบ
อ๋อ
กลางไปนั่งชายหาด
ฮะ
สองคน
ชิลโคตรเลยพี่
และเรื่องนึงของที่เราถือมาเนี่ยมันไม่หนัก
ครับ
เบาแบกได้โชว์พาว
อ๋อน้ำหนักไม่มีน้ำหนักไม่มากครับผม
นะครับผม แล้วก็
ฮะ
จะขาดไปไม่ได้ นะครับผมอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างนึงคือ cooler ของ Coleman
cooler ครับ
นะครับผมในขณะที่เรากำลัง ลมเย็นๆก็มีเครื่องดื่มจิบ นี่ขนาด
อ๋อ
พกพาเหมือนกันมีเครื่องดื่มสัก
ครับ
4-5 กระป๋อง ผมนี้ดูเปิดป้าบ
เปิดยังไงเนี่ยพี่อ๋อ
ป้าบ ปุ๊บเสร็จแล้วนี่นะรุ่นใหม่มันมีเนี่ย
ฮะ
ล็อกใส่ไอ้ตัวนี้ครับใส่ไอซ์แพ็คปักเข้าไป
อะไรครับ อ๋อเก็บความเย็น
เสริมไปอีก
โอ้โห
นะโอ้โหพูดมากกว่าน้ำหิวอะ หิวขอกินน้ำก่อนนะ
จัดเลยพี่จัดเลยครับ
รู้สึกพูดมากมากเลยกัน
ครับ
ครับผมมีอะไรถามอีกไหมครับ
ครับว่าแต่ไม่แบ่งน้องหน่อยเหรอพี่ ครับ ขอบคุณครับ
ก็ผมว่า น่าจะเป็น เอิร์ธน่าจะมีทางเลือกในการ พาสาวเนี่ย ไปเที่ยวชายหาดได้อย่าง สนุกสนานเลยแหละ
โอ
เรียกว่า
้
เดทครั้งนี้ สาวประทับใจแน่นอน
คิดไม่ผิดจริงๆที่มาปรึกษาพี่
นะ
หญิงชอบแน่นอนครับ confirm พี่
โอเค
ครับ